คริสต์มาสปีนี้ไปสยามครับทุกคนไป
ผมแต่งตัวมาเพื่อไปงาน fan meet SPD ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมขอถ่ายหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ไม่ให้
ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่หน้างาน SPD แล้วนะครับ วันนี้คงไม่ได้มาดูพี่ไปแล้วนะครับผมเพราะว่า ผมว่าวันนี้มันก็เป็นวันคริสต์มาสนะ แล้วก็เป็นช่วงหน้าหนาวด้วย แต่ทำไมวันนี้แดดมันร้อนจังวะแล้วดูดิ ผมแต่งตัวมาเพื่อแบบกันหนาวโดยเฉพาะ เพราะว่าจำได้ว่าตื่นมาวันนี้แม่งอากาศเย็นเลย ตอนนี้แม่งร้อนมาก วันนี้จะไปถ่าย TikTok ด้วยนะผมแล้วก็จะทำคลิปเป็นคลิป vlog ไว้ลง YouTube นะครับผมว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับผมเพราะว่าเราจะไปงาน fan meet SPD ด้วยนะครับผมเป็นงานที่ผมอยากไปมากๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าวันนี้น่าจะเป็นการเดินทางที่น่าจะทรหดพอสมควรนะครับไปรอดูกันครับเจอกัน โอเคทุกคนครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสยามนะครับ แบบว่าเป็นการเดินทางที่เดินทางแบบลำบากนิดนึงก็คือเราจะนั่งรถเมล์ไปนะครับแต่วันนี้ผมมีเพื่อนมาด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมขอถ่ายหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ไม่ให้
อ้าวไม่ได้เหรอครับเราจะขึ้นสายไหนกันครับ
สาย77
77
ซึ่งผ่านไปแล้วประมาณ2-3 คันตอนนี้อยู่
ก็มึงไม่ขึ้นไปแต่แรกวะ
ให้กูรอเนี่ย
อ้าวเหรอโทษทีครับเดี๋ยวผมไปเจอกันตอนขึ้นรถเมล์เลยแล้วกัน ชิวๆไม่ไหนพี่
อย่าไปคิดเยอะ
ชิวจัดเลย คนครับตอนนี้ รถโคตรติดเลย ไม่ไหววะเราไปไม่ทันแน่นอนนะผมเพราะฉะนั้นต้องไป BTS แล้วแหละ เฉียตอนนี้เราอยู่ที่สถานีอนุสาวรีย์ครับอยู่ตรงเซนจูรี่ไปเลทแน่นอนครับ ตัวนะตัวนำพากูขึ้นรถเมล์นะ เจอกันนะผมไปสยามก่อน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สยามเรียบร้อยนะครับผมอยู่กับเพื่อนเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงที่เขาจัดงานกันนะฮะน่าจะข้างล่างนะโอ้โห แน่นจัดเลยอะ
นู่นนะกล้าชิบหายเลย
คนโคตรเยอะ ตอนนี้เราถึงสยามตรงสยามสแควร์นะครับคนเยอะมากแต่วันนี้ผมจะมาดูร้านฟรีกนะผมเห็นว่าเป็นร้านแบบแฟชั่นที่แฟชั่นผู้ชายอะไรเงี้ยเท่ๆไปดูกัน อันนี้ซื้อ2ได้ลด100
แค่อันนี้มั้ง
ใช่แค่แบรนด์นี้
แต่ไม่ได้เชิ้ตอะ
All item อันนี้สวย
สีนี้กูมีแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
350เชิ้ตอะ
ใช่เหรอ
แต่มันจะมีตรง
ของนู้นเอาที่มึงดูไว้ใช่ไหม ผมอยากได้กางเกงตัวนี้มากเลยเว้ย แต่ว่าอยากได้เป็นขายาวมันไม่มี อันนี้ดูเสื้อเลยนะ
เสื้อเชิ้ต
เสื้อเชิ้ตใช่ไหม
แต่ตัวใหญ่มาก
เออ oversize จัด วันนี้ผมพาเพื่อนมาดูไฟนะครับ น่าจะดูเสร็จแล้วก็กลับบ้านใช่ไหม
อ่า
นี่ไง ไฟเต็มเลยกลับบ้านแล้วเพื่อนไป
ใจคอมึงเลยนะ
เอ้าก็มาดูไฟไม่ใช่เหรอ
ถ้ากูถอดมาดูไฟอย่างนี้นะกูตั้งกระเช้าเองที่บ้านง่ายกว่ามั้งเนี่ย
เออมันต่างอะไรกับไฟเซนโบวะเพื่อน
ต่างเลยใช้คนละวัตต์
มันก็มีไฟเหมือนกันน่ะ
ใช้คนละวัตต์เนี่ย ตอนนู้น220นี้อาจจะ150ก็ได้ไหม
โอ้หัวจะปวดแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะผมวันนี้งงๆมากๆเพราะว่าตอนแรกว่าจะมาซื้อกางเกงนะครับแล้วก็จะมาดูพี่ไป SPD แต่ว่าคนเยอะเกินว่ะไม่ไหวว่ะเดี๋ยวผมไปเจอกันครับ
Subscribers, thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened?
ทุกคนตอนนี้อยู่ที่หน้างาน SPD แล้วนะครับ คนเยอะแบบแน่นมากๆนี่อันนี้เขาเป็นมอนิเตอร์อยู่นะครับ ยิ่งดึกคนยิ่งแน่นนะทุกคนเดี๋ยวยังไงผมขอเดินทางไปเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้คงไม่ได้มาดูพี่ไปแล้วนะครับผมเพราะว่าคนเยอะจัด ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะผมไปรอพี่ SPD นะครับ เจอกัน
A Christmas, this is not a Christmas song.
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเริ่มมืดแล้วแล้วก็จะดึกแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งคือจะพาเพื่อนไปส่งของให้คนที่แบบผู้โชคดีนะไปหาผู้โชคดีก่อนก็จะเดินข้ามไปเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนนะครับเพราะสยามคนเยอะแบบเยอะไม่ไหวคิดว่าเซ็นทรัลเวิลด์คนก็น่าจะเยอะเหมือนกัน พี่วันนี้นายไม่ได้มาดูไฟแล้วนะเพื่อน
ทำไมวะ
นายได้มาดูไฟแล้วนะเพื่อน
อ๋อได้ยินว่าไม่ได้ดูไฟ
ได้มาดูไฟแล้ว
โอเคกลับ
ไปเพื่อน
เฮ้ย ว่าคนเยอะวะ
ผมว่าคนเป็นล้านว่ะ
ไม่คนเป็น คน
It was at this moment that he knew he f***ed up.
คนเป็นมนุษย์
มึงก็จะโดนกูตบไอ้เหี้ย
ว่ามีแววนะถ้าคนยืนถ่ายรูปกันเยอะ
หมายความว่ามึงก็จะได้ถ่าย
หมายความว่าข้างล่างเยอะไง
ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะฮะและอย่างที่ผมบอกว่าที่นี่คนเป็นล้านเลยนะครับเพื่อนผมที่มาด้วยก็คือมันอยากมาดูไฟไงผมก็เลยพามันมาตอนนี้กำลังหาคนที่เราจะไปให้ของเขากันนะครับที่เพื่อนผมซื้อมาบอกเลยว่าที่นี่สวยมาก เรียบร้อยครับทุกคนเมื่อกี้เพื่อนให้ของขวัญไปแล้วนะฮะหวังว่าคลิปที่ลงไปว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับสวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่สยามนะครับกูมีเงินให้มึง100 บาทมึงจะเอาไปซื้ออะไรก็ได้ ให้เป็นของขวัญตัวเองไปดูกันเพื่อนผมจะซื้ออะไร นายร้อนยังเพื่อน
หลอนเลยอะ ร้อนกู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 ร้อน
ทรมานจังอยากกลับบ้านใช่ไหม
คิดถึงเกมอยากเล่นเกม
กูว่ากูก็เท่อยู่กูอะ
วันนี้ผู้ช่วยผู้กำกับมึงอยากเท่มันต้องใส่หมวกไว้เพื่อน เย้ เย้โคตรตึง ครับให้ผมนะผมครับ กูไม่ได้ให้ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมถึงบ้านแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่สนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็บอกเลยคำเดียวว่ามันเต็มที่มากๆนะครับผมเดินไปนู่นเดินไปนี่เหนื่อยมากเลยนะครับทั้งเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็สยามนะครับคนโคตรเยอะเลยสมกับเป็นวันคริสต์มาสจริงๆนะครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับถ้าเกิดยังไงก็ถ้าเกิดชอบก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าเกิดผมไปไหนอีกเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับไว้เจอกันครับบาย อุ้ย กูไปเปิดแฟลชตอนไหนวะ